ปฏิจจสมุปบาทองค์สิบสอง องค์ที่สิบเอ็ด ชาติ อุปัตติภพ การเกิดในภพชาติใหม่ กับปฏิสนธิจิต สิบเก้า แบบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน การเกิดใหม่ เป็นการไปเสวยวิบากกรรม ในภพชาติหน้า หลังจากสิ้นสภาพบุคคล ในภพชาตินี้แล้ว คือเมื่อเกิดจุติจิต เคลื่อนย้ายจิต ออกจากภพชาตินี้ จุติจิตก็จะถูก กรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ ปรุงแต่ง เกิดปฏิสนธิจิตขึ้นมา ทำหน้าที่ไปเกิดในภพชาติหน้า ซึ่งเป็นปฏิสนธิการในภพชาติใหม่ ตามกรรมที่เคยสะสมมาแล้วนั่นเอง ปฏิสนธิจิต ที่จะทำหน้าที่ไปเกิดใหม่นั้น จะมีอยู่ทั้งสิ้น สิบเก้า แบบ ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ สามสิบเอ็ด ภพภูมิด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง อุเบกขาสันตีรณะ อกุศลมหาวิบากจิต หนึ่งแบบ สอง อุเบกขาสันตีรณะ กุศลมหาวิบากจิต หนึ่งแบบ สาม มหาวิบากจิต แปด แบบ แบ่งเป็น ญาณสัมปยุตจิต สี่ แบบ และญาณวิปปยุตจิต สี่ แบบ สุดท้ายคือ สี่ มหัคคตวิบากจิต เก้า แบบ ซึ่งปฏิสนธิจิต จะเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งดวงเท่านั้น ใน สิบเก้า แบบนี้ เมื่อจุติจิตในภพชาตินี้ดับลงไป ยกเว้นจุติจิตของพระอรหันต์ จะไม่มีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นมาได้อีกเลย พระอรหันต์ท่านจึงไม่มีการเกิดใหม่แล้ว ท่านตัดภพตัดชาติขาดสะบั้นหมดแล้ว ต่อไป มาดูว่าปฏิสนธิจิตแต่ละดวงนั้น จะไปปฏิสนธิที่ภพภูมิใดบ้าง หนึ่ง อุเบกขาสันตีรณะอกุศลมหาวิบากจิตหนึ่งดวง ไปปฏิสนธิใน อบายภูมิสี่ คือ เดรัจฉาน อสุรกาย เปรต และนรก ตามแต่กำลังของกรรม ที่เคยสะสมมาในอดีตกาล ด้วยเหตุ โลภะ โทสะ และ โมหะ ผู้ที่ไปเกิดในภพภูมิเหล่านี้ เรียกว่า ทุคติบุคคล สอง อุเบกขาสันตีรณะ กุศลมหาวิบากจิตหนึ่งดวง ไปปฏิสนธิในกามสุคติ ได้แก่ โลกมนุษย์ และสวรรค์ชั้นแรก จาตุมหาราชิกา ซึ่งผู้ที่ไปเกิดในภพภูมินี้ จะเป็นพวกที่ความชั่วไม่มี ความดีไม่ปรากฏ ประมาณนั้นคือ ปฏิสนธิจิต ไม่ประกอบด้วยเหตุใดๆเลยในหกเหตุนี้คือ โลภะ โทสะ โมหะ อโลภะ อโทสะ และอโมหะ เมื่อความชั่วไม่มี ก็ไม่ต้องลงไปอบายภูมิ เมื่อความดีไม่ปรากฏ ก็ไม่ได้เสวยสุขด้วย ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่เกิดในภพภูมินี้ จะพิกลพิการ ปัญญาอ่อน ไม่รู้ร้อน ไม่รู้หนาว พื้นฐานจิตใจจะเฉยตลอด เฉยแบบไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ราวอะไรทั้งสิ้น ผู้ที่เกิดในภพภูมินี้เรียกว่าเป็นอเหตุกะบุคคล สาม มหาวิบากจิต สามจุดหนึ่ง มหาวิบากญาณวิปยุตจิตสี่แบบ คือถ้าปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นมาหนึ่งดวง ในแบบใดแบบหนึ่งจากสี่แบบนี้ จะประกอบด้วยสองเหตุ คือ อโลภะ และอโทสะเท่านั้น จึงไม่มีปัญญาร่วมด้วย จะไปเกิดในกามสุคติเจ็ด ได้แก่ มนุษย์หนึ่ง และ เทวโลกหก หรือสวรรค์หกนั้น ผู้ที่เกิดในภพภูมิเหล่านี้เรียกว่า ทวิเหตุกะบุคคล ถึงแม้ว่าจะเกิดในสุคติภูมิ แต่ก็ขาดปัญญา ไม่ศึกไม่สามารถศึกษาพระธรรมคำสอน จนบรรลุฌานมรรคผล นิพพานได้ในภพชาตินี้ที่เป็นอยู่ เนื่องจากเป็นผู้อาภัพ มีวิบากเป็นเครื่องขวางกั้น คือ ปฏิสนธิจิต ซึ่งเป็นวิบากจิตกั้นขวางไว้ สามจุดสอง มหาวิบากญาณสัมปยุตจิตสี่แบบ ถ้าปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นมาหนึ่งดวง ในแบบใดแบบหนึ่ง จากสี่แบบนี้ จะประกอบด้วยสามเหตุ คือ อโลภะ อโทสะ และ อโมหะ เป็นผู้มีปัญญาพร้อม จะไปเกิดในกามสุคติเจ็ด ได้แก่ มนุษย์หนึ่ง และเทวโลกหก หรือสวรรค์หกเช่นกัน ผู้ที่เกิดในภพภูมิเหล่านี้เรียกว่า ติเหตุกะบุคคล เป็นผู้มีปัญญา ถ้าสนใจศึกษาพระธรรมคำสอน จะสามารถบรรลุฌานมรรคผล นิพพานได้ ในภพชาตินี้ที่เป็นอยู่ เนื่องจากไม่มีวิบากเป็นเครื่องกั้น แต่จิตก็เป็นสังขารธรรม เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ บางคนอาจจะมีมิจฉาทิฏฐิ ก่อกรรมสร้างเวรขึ้นมา ทำให้ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ก็มี เพราะมีทิฏฐิความเห็นเป็นเครื่องขวางกั้น หรือ มีกรรมเป็นเครื่องขวางกั้นเป็นต้น เข้าตำราว่า มาสว่าง ไปมืด สี่ มหัคคตวิบากจิต เก้า แบบ แบ่งเป็น สี่จุดหนึ่ง รูปาวจรวิบากจิต ห้า แบบ และ สี่จุดสอง อรูปาวจรวิบากจิต สี่ แบบ ถ้าปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นหนึ่งดวง ในแบบใดแบบหนึ่งของ รูปาวจรวิบากจิต ห้า แบบนั้น ก็จะไปเกิดเป็นรูปภพ ชั้นใดชั้นหนึ่งในสิบหกชั้นนั้น ถ้าปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นหนึ่งดวง ในแบบใดแบบหนึ่ง ของ อรูปาวจรวิบากจิตสี่แบบนั้น ก็จะไปเกิดเป็นอรูปภพชั้นใดชั้นหนึ่งในสี่ชั้นนั้น ผู้ที่เกิดในพรหมโลกนี้เรียกว่าเป็น ติเหตุกะบุคคล เพราะปฏิสนธิจิตประกอบด้วยสามเหตุ คือ อโลภะ อโทสะ และ อโมหะ สำหรับในอสัญญาพรหมนั้น ท่านมีความเห็นว่า นามธรรมนั้นเป็นทุกข์ แต่เห็นผิดว่ารูปนี้ไม่ทุกข์ ท่านจึงยึดอยู่กับรูป แล้วปล่อยวางนามไป ทำให้ท่านเหล่านั้นต้องไปเสวยวิบากกรรม มีแต่รูปธรรม แต่ไม่มีนามธรรม เกิดขึ้นมาเลยตลอดอายุไข ห้าร้อยกัป บางคนก็กล่าวไว้ว่า พวกท่านเหล่านี้เป็นผู้ตกสูง ตกในที่สูง ทำให้เสียเวลาในการบรรลุธรรม ไปถึง ห้าร้อยกัป สำหรับพวกเราเราท่านท่าน ที่เป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ ผมเดาว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ฟังผมสาธยายธรรมมา ตั้งแต่ต้นจนถึง บัดนี้ น่าจะเป็นติเหตุกะบุคคลทั้งนั้นครับ เพราะทวิเหตุกะบุคคล คงไม่ทนฟังมาขนาดนี้ หรือไม่สนใจธรรมะเลยก็ว่าได้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ทุกท่านครับ